ครับก็วันนี้ก็จะพาไปยามเบ็ดนะครับ ก็ใส่ไว้สองแบบนะครับ เป็น
เข้าบ่
เหยื่อจมกับเหยื่อลอยนะครับ เหยื่อจมเราใช้เขียดนะครับ แต่เขียดก็หายากมากครับเมื่อคืนนี้ครับ ส่วนเหยื่อลอยเราใช้ลูกปูนะครับ เป็นเหยื่อล่อนะครับ
นาวจังน้อยเขาอีกแม่ไปทางกลางอีกนี่นะ
ระหว่างเราจะไปยามเบ็ดนะครับ ก็แวะยามรอบก่อนนะครับ เผื่อมีลูกปูเข้านะครับจะไว้ทำเหยื่อนะครับ
ย้อนกลับ
แล้วปู
เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ
อ่าพวกนี้
เพราะว่าฝนมันตกครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ ก็
เข้าบ่
ไปลุ้นกันนะครับว่าเหยื่อจมกับเหยื่อลอย
อืม
อันไหนจะหมานกว่ากันนะครับ
คนกินเนี่ย
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
ก็สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็พามายามเบ็ดกันครับ
มือแดงอันนี้เพียรไหลที่มาทำรอบๆนี้
อืม
นั่นเลย บอกว่าหลังนี้ มือเลยเนี่ยมันขึ้นบนนะ ดึงกูบ่ บ่ดึงกูละ บ่ดึงวะ โอ้ปูเนี่ยก็เด็ดตัว
<laughs>
ปูเนี่ยก็กินดิ อ่าน เห็นบ่
ขึ้นมาได้น้ำอ่ะ
มันบ่ขึ้นหรอเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวเบ็ดอ่ะ โอ้ดึงดึงดึง
ดึงดิ
ดึงนะโอ้ดูดูบุกเดี๋ยวบึกก่อน
อ๋อหลังนี้มีลุ้นอีกแล้วครับ
บึกก่อน
มีลุ้นมีลุ้น
นั่นไงโพตรงนี้ โพโพโพก็ตายอ่ะมันก็ตายห้าหมื่นนะ อยู่บนเนาะ เดี๋ยวนี้ป่าปูลึง โอ้บุอยู่อ่ะ
บุยู
อืม เนี่ยเบ็ด โอ้บุอยู่อ่ะ เบ็ดอย่างไร อะไร อืม เนี่ย ไปอีกหัว บุอยู่ เนี่ย อืม อืม โบอยู่เห็นเบ็ดแล้ว โบอยู่อ่าเอ้ย เมื่อไหร่มันซ้ำ อืม อะไรไม่รู้ อะไรป่ามันดึง อะไรนั่น นะ ขึ้นเลยนี่เลย โอ้อยู่อยู่ตัวนี้โอ้ตัวน้อยอะ
อยู่ดิ อ่าอย่างดีได้ตัว หลังนี้ติดครับ มาแล้วครับแต้มแต้มแรกแหกหมาน
ผัดพริกกะเพรามันเนี่ย เนาะกินกันเนาะ
อืม
บู ตัวน้อยจะตัว
มันหน่อยแต่รุ่นกระดูกกรอบเนี่ยดูเนี่ยกำลังกินเลยนะ
โอ้ ลึกอะหาย ไม่ได้เอานั้นมาด้วย เอาเบ็ดไปพร้อม
อืม เอ๊ะมีทุกที่เนาะปลาไหลเนาะ
ดูอยู่นี่มันหลากหลายเนี่ย
อืม
พอบีกายเขาน้ำมันแห้งกันแล้ว วัดตัวฮะ อ้าว หืม เหรอ
นี่ปลาอยู่นะ
หืม
นี่เห็นปลาอยู่นะ
โอ้ผ่านไป
ต้องเบ็ดผูกก่อนเข็นแกะง่ายกว่าวะ
บ่ เบ็ดผู้มันเสีย นี่บ่เสียหรอก ผู้ว่าลองผ่านนี้ก็ลงนะ จะเบ็ดเดียวกันแล้ว
จับตัวปลามันดึงออกได้เลยก่อน
ฮะ
จับตัวปลามันดึงออกได้เลยอะแกะทางนู้นนะ
เออแม่น ได้ครับ
เฮ้มาแล้วเต็มแรกแหกหมาน
อ๋อเดี๋ยวมันก็หลังมั้ง ก็เลยดักออมแล้วแม่ อยู่นะ
เออ
อยู่อยู่นะเบิ่งว่ามันดึงบ่ โอ้ดึงบ่แท้ ฝูงป่าเนี่ยมัน มุดนะ โอ้โห บ่อยู่จริง
ขาว ตามทุกงานครับหนังขาว
บ่อยู่
ไม่อยู่
ไปพูดไปพูดมันนะ
ไปลุ้น
เราไม่ได้ส่งตัวด้วยผัดเผ็ดมึงมันนะ
ลุ้นหมายต่อไปครับข้างหน้า
ฮะ อืมที่ตัว บ่
อันนี้มีลุ้นอีกแล้วครับ
โอ้ ไป
อยู่ปะ
โอ้มันก็เลยตัวน้อย
<laughs> ตัวเท่ากันเลยกันแล้ว ใส่เดียวกัน
เลยตัวน้อยเนาะ
โดนแล้วครับ ใส่
เลยเลยไม่ซ้ำ
อืม ใส่ห้าสี่สี่ตัวโลห้าตัวโลครับไซส์นี้ ไปไปรุ่น
หลังหลังเลย
ขาวไอ้นี่ก็กวนจังเลยนี่
นั่น จะพามาหาปลาเป็นครับ
<laughs>
มาหาปลาโอ้ยไปเดียวเลย
หนีลูกมาเที่ยวอีกแล้วนางขาว เนี่ยเห็นปะใส่เดียวกันเลย <laughs> ว้ามาแล้วครับแต้มที่สองเรา
โอ้โห เจ็บเลย อยู่ตรงหลังโอ้บางทีเราลูกปูก็ อยู่ตรงหลัง
ต้องให้หนาวๆก่อนทนหนาวเหลือ
น้องนี้มีบ่ นี่หลังเดียวเลย น้องนี้มีบ่บ่มี มีดับอันนี้
นี่เหยื่อปู
นี่มาดีกว่า
เงียบ
โอ้ยหลัง โอ้บ่ดี สองตัวคนเดียว โอ้ยสองตัวคน หมด เอ้ยปูบ่ติดวะ
<laughs>
โอ้ย
ป่าชนวอนั่นดีนะ
อืม
ครับก็หมายแรกเราได้มาสองแต้มนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันต่อนะครับ
ที่หลัง
นะครับเราก็หา ปักไว้ตามทดนะครับ <laughs> นี่ก็อีกหมายนึงนะครับ
ลูกปู่ไม่จะพักนะ ให้ดึงว่าไปยิงไปแดง เออ บุญเยอะ
หลุด
ไปเอาไม้ลูกนี้ ไปที่หน้าลูกนี้ ดึงกัน แบบเรื่อง โบราณ มันมี
อีกหลังนึงเงียบ
มันมีของหน้ามัน
นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ
บอก
ขาวอยู่รถชนขาว มานี่ โอ้โห หลังนี้ติด โอ้ เห็นละหลังเนี้ยปลาช่อนปลาช่อน ติดติดหลังเนี้ย นู่นนู่นเห็นปลาช่อนนี่ครับนู่นดิ้นอยู่ ขาว เดี๋ยวนี้ติดครับเดี๋ยวรอ เทียนเราปลดกัน เนี่ยเทียนหลังแรกเนี่ยติดเลยนะ
โห มันดึงปืนปืนเอาปดุกเนาะ
ช้อนเห็นตัวแล้ว
ง่ายง่ายอยู่ทุกอย่างเนี้ยนะ
อืม
เราส้มเราส้มบุกุมมันมันจะช่วงกันเดียว ไล่ไล่ดีนะ เนี่ยพอไล่อย่างนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ที่เจ็ด หลายอยู่คน เอาใจร้อน
ช้อนเห็นตัวแล้ว
ที่แข่งมันรู้ เฮ้ย เรื่องนี้ดิ
เออนั่นน่ะติดอะ
แต่
โอ้นั่นก็ตีกันแล้วนะสองลังคู่กันเลยกันนะ
เอออีนี่เป็นหลัง
โอ้สองตัวคู่กันเลยครับ
บืดบืดวัว
หลังแรกนี่ก็ติดหลังสองนี่ก็ติดคู่กันเลย นู่นนู่นนู่น
โอ้ยตัวดีเว้ย
ตัวดีก็ยังวายอยู่ แมนมันมันมัน นั่นก็ติดคู่กันเลยอะ <laughs> เออกินง่ายๆครับกินคู่กันเลยครับ
เบ้อ เรื่องเราของหาอะไรเมื่อไหร่มันใช้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมาซ้ำไหมครับ เดี๋ยว
เออ ต้มเจียวด้วย
นี่
อันนี้เดียว
สวยๆ
เดียว เออต้มเจียวเว้ย
เอาอยากกินนะ
ลองลองอีนี่นี่ก็ดีนะอีของนั้นนะ
เออ
นี่อีของน้อยนะ ดีตักอย่างเนี้ย
เนี่ย นั่นนี่ก็ติดนะ
ดีตักอย่างเนี้ย
นั่นนั่นดินอยู่ครับดินอยู่ดินอยู่ดินอยู่คู่กันเลย เหยื่อยังเหยื่อลูกปูดิ
โอ้โห
โอ้ลูกปูได้ผลครับ <laughs> นึกว่าจะแห้วซะแล้ว นี่
โอ้สุภาพเดียวเลยเฮ้ย
เออตัวดีอะ
เออ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นึกว่าจะไม่เอาซะแล้วเหยื่อลูกปู อ่า สวยสวยสวย <laughs> สองแต้มสวยๆเลย ไซส์เดียวกันเลย
โอ้ยกูเสียงนะ
นี่ครับ แต้มสามแต้มสี่เรา ผมลงไปไม่ได้มันลงลำบากครับมันชัน ก็สรุปมาเช้านี้ก็ได้สี่แต้มนะครับปลาไหลสองปลาช่อนสองนะครับไปได้เวลากลับบ้านกันแล้วขาวขึ้นรถเร็วมาเร็ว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  มานี่มานี่ยัง เร็วเร็ว ขาว
มือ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 ขึ้นเดี๋ยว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 มันขึ้นเอง
มาเร็วเร็วขึ้น
มันต้องขับรถกับยังฮะ
ครับสรุปยอดวันนี้ครับระหว่างเบ็ดจมกับเบ็ดลอยนะครับ เบ็ดจมก็ได้ปลาไหลมาสองแต้มนะครับ ส่วนเบ็ดลอยนะครับก็ได้ปลาช่อนมาสองแต้มนะครับ สรุปว่าเสมอกันนะครับ ก็ เย็นวันนี้ครับเราจะมาแก้มือใหม่นะครับ พอเราดูแล้วหมายนี้ครับปลาช่อนขึ้นดีมากครับตอนที่เรามาเก็บเบ็ดตอนเช้ากันนะครับ ก็ เสียดายครับเมื่อคืนเราใส่เบ็ด ได้น้อยนะครับใส่ได้แค่สิบกว่าหลังเองครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกตกหนักมากเลยครับตกจนแบบเราไม่กล้าถ่าย ทำนะครับเพราะว่ากลัวฟ้านะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า